สวัสดีครับ อันนี้ก็จะเป็นตอนที่ สาม นะครับ ก็จะเป็น อตอนสุดท้ายนะครับในซีรีส์ของ PlantUML ซึ่งในตอนนี้นะครับเราก็จะ ทดลอง อนำ PlantUML นะครับร่วมกับ Graph Visualization เนี่ยมาติดตั้งบนเครื่องนะครับแบบออฟไลน์นะครับ ในการติดตั้งบนเครื่องแบบออฟไลน์นี่จะช่วยให้เรา render ได้เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ที่น่าสนใจก็คือ PlantUML กับ Graph Visualization เนี่ยก็จะ render เป็นภาพ ทิ้งไว้ให้เราในโฟลเดอร์เดียวกับ Source Code เลย นะครับ เรามาดูกันว่าเขาจะทำงานยังไงนะครับ จริงๆแล้ว PlantUML เนี่ยนะครับเป็น Open Source ตัวหนึ่งที่มี Source Code อยู่บน GitHub นะครับ งั้นถ้าเราอยากจะได้ Source Code มา compile เองนะครับ หรือมาสร้างไฟล์เองเนี่ย ก็ทำได้นะครับ โดยการไปที่ github dot com นะครับ slash plantuml แล้วก็ slash plantuml อีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะไปเจอกับ สอง อย่าง ก็คือสิ่งแรกเราจะไปเจอกับ source code นะครับ กับอันที่ สอง ก็คือเราจะเจอกับ release นะครับ binary นะครับ ซึ่งพอเราเข้าไปนะครับ เราเข้าไปใน ใน PlantUML เนี่ย ถ้าเราคลิกไปที่นะครับ ไปที่ดาวน์โหลด release ของเขานะครับ ก็จะมาตามลิงก์นี้เนาะ ตามลิงก์ที่ชื่อว่า github dot com นะครับ slash plantuml slash plantuml slash release นะครับ ก็จะมาเจอกับรุ่นนะครับต่างๆของไฟล์นะครับที่เขา ที่เขาทำไว้นะครับ ซึ่งในรุ่นล่าสุดนะครับที่ที่ทำคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นรุ่น หนึ่งจุด สองศูนย์ศูนย์สอง นะครับสองศูนย์สองสอง ก็คือปีนี้นะครับ รุ่นแรกของปี สองพันยี่สิบสอง ก็ไม่รู้เนาะ dot ศูนย์นะครับ แล้วก็ dot jar นะครับ ขนาดประมาณ เก้าจุดสี่ห้า เมก เราก็ทำการดาวน์โหลดนะครับทำการดาวน์โหลดไอ้ไฟล์ตัวนี้ dot jar เนี่ยมาไว้ในเครื่องนะครับ ยังไม่ต้องดาวน์โหลด source code มาก็ได้นะครับ ดาวน์โหลดแค่ binary หลังจากนั้นนะครับ พอดาวน์โหลดมาเสร็จปุ๊บ เราก็สามารถดับเบิลคลิกนะครับ เรียกได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมดาวน์โหลดมาไว้ใน โฟลเดอร์ที่ชื่อว่า c slash download นะครับ ดับเบิลคลิกเรียกโปรแกรมนะครับ plantuml x yy เนี่ยเป็นเป็นรุ่นของเขาเนาะแล้วแล้วแต่นะครับ ถ้าเราดาวน์โหลดหลังจากนี้นะครับ อาจจะเปลี่ยนเวอร์ชันไปนะครับ หลังจากนั้นทำไงครับ เรียกขึ้นมาแล้วนะครับ ก็คลิกที่ปุ่ม change directory นะครับ ทำไมต้องเปลี่ยน เพราะว่า ถ้าเขาทำงานอยู่ที่ไอ้ดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ เราก็จะต้องสร้างไฟล์ source code ที่เป็นนามสกุล .puml เนี่ยไปไว้ที่ตรงนี้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง browse นะครับไปที่ ที่ที่เราจะทำงานนะครับ เรียกว่าเป็น working directory เนี่ย ที่เก็บไฟล์ puml นะครับ สร้างไว้สักที่หนึ่ง ในตัวอย่างนี้เป็น ใน Drive C นะครับ Drive C โฟลเดอร์ PUML นะครับ อยู่ที่ root แล้วก็กด Open นะครับ พอเรากด Open เนี่ยเขาก็จะเซต default directory ของไฟล์ working นะครับ ซึ่งเขาจะหาอะไรบ้าง ก็จะมองหาไฟล์ที่เป็น .text tex java หลายอย่างนะครับ ตามนี้เลยนะครับ หาแล้วเขาจะทำไงเขาก็จะ render ไฟล์พวกนี้นะครับ ให้กลายเป็น .png เพราะฉะนั้นวิธีการนะครับ ถ้าเราจะทดลองเนี่ย เราก็ทำตามขั้นตอนนี้เสร็จปุ๊บ เราก็ไปเขียน source code นะครับ เช่นในตัวอย่างเนี่ยชื่อ class diagram หนึ่ง puml นะครับ เซฟไว้ที่ drive c นะครับ slash puml ก็เก็บลงไปในนี้ ทันทีที่เราบันทึกนะครับ plantuml jar นะครับ ก็จะเจอไฟล์ตัวนี้ เจอ source code พอเจอ source code เสร็จปุ๊บ เขาก็จะ render ให้กลายเป็น .png โดยอัตโนมัตินะครับ ทันทีเลย ใครที่สร้างเว็บไซต์เนี่ยจะพบว่ามีความสะดวกมาก ใช่ไหมเพราะว่าถ้าเราตั้งชื่อไฟล์นะครับ ตั้งชื่อไอ้ .jpeg ที่เป็นภาพเนี่ยไว้ใน เอช ที เอ็ม แอล นะครับ แล้วเราก็มาสร้างชื่อของ PUML ให้ให้ตรงกับไฟล์นั้นเนี่ย เวลาเราอัปเดตไดแกรมไฟล์เนี้ยก็จะถูกอัปเดตโดยอัตโนมัติ เว็บเราก็จะถูกอัปเดตโดยอัตโนมัติ ผมใช้วิธีนี้บ่อยนะครับ ในเรื่องของเวลาสร้างไดแกรมบนบน GitHub Server ซึ่งซึ่งมันจะใช้ไฟล์ Markdown นะครับ เราก็ใส่ชื่อไฟล์นี้ไว้ในไฟล์ Markdown แล้วเราก็ไป edit ไอ้ source code ตัวเนี้ย พอเราเซฟ source code ปุ๊บเขาก็จะ render ไฟล์ให้โดยอัตโนมัติ แล้วเราก็ push เอาทั้งหมดขึ้นบน GitHub Server ได้เลยนะครับกลายว่า document เราก็จะอัปเดตทันทีนะครับ เวลาเราแก้ไข source code หนึ่งครั้งเราก็จะได้ภาพมาหนึ่งภาพ แล้วก็ push ขึ้นไป Markdown เราก็จะอัปเดตทุกครั้งนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างสะดวกมาก แต่ทีนี้หลายคนนะครับจะพบว่าเวลาเรามีไดแกรมที่ที่ค่อนข้างตัวใหญ่หรือว่าซับซ้อนเนี่ย มันจะทำงานค่อนข้างช้า เพราะอะไรครับ เพราะว่า PlantUML เนี่ยเขาก็จะทำงานร่วมกับ Graph Visualization นี่แหละ แต่ว่าถ้าเราไม่มี Graph Visualization บนเครื่องนะครับ PlantUML เนี่ยเขาก็จะสร้างเป็น .gv แล้วก็โยนขึ้นบนอินเทอร์เน็ต เพื่อไปไหนครับ เพื่อไปที่เว็บไซต์ของ Graph Visualization ส่งไปให้ Engine เนี่ยเขาช่วย render render เสร็จปุ๊บนะครับ ก็โอนกลับมาที่เครื่องของเรางั้นกระบวนการ render การโอนกลับมาที่เครื่องเนี่ยจะเกิดขึ้นที่อินเทอร์เน็ตนะครับ ถ้าอินเทอร์เน็ตเราช้า หรือเรามีปัญหาขัดข้องทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยเราจะไม่สามารถ render ภาพได้นั้นวิธีการแก้ปัญหาตรงนี้นะครับ หรือเพิ่มความรวดเร็วเนี่ยก็ทำได้โดยการไปดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลด binary ของ Graph Visualization เนี่ยลงมาติดตั้งที่เครื่องนะครับ วิธีการคือเราก็ต้องไปที่ แหล่งที่อยู่ของเขานะครับ ที่อยู่ที่ก็เรียกอะไรนะ สดใหม่นะครับ ก็จะอยู่ที่ที่เดียวกับ Source Code คล้ายๆกับ PlantUML ตะกี้ใช่ไหม แต่ว่า Graph Visualization เนี่ยเขาจะอยู่คนละเซิร์ฟเวอร์กับ PlantUML นะครับ คือเขาจะอยู่ที่ GitLab GitLab นี่ก็คือ เป็นเพื่อนๆกับ GitHub นั่นแหละนะครับ แต่ ยู ไอ อาจจะคนละสไตล์กันนะครับ แต่ว่า โดยหลักแล้วก็จะเป็น Git Server เหมือนกันนะครับ ซึ่งใน GitLab นะครับ ถ้าเราเข้าไปที่โฟลเดอร์ GitLab slash graphviz แล้วก็ slash graphviz อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ slash เครื่องหมาย dash นะครับ เครื่องหมายลบเนี่ย แล้วก็ slash release เนี่ย ก็จะเป็นไงครับ ก็จะไปเจอกับ source code อ่าไม่ใช่ source code นะครับ เจอกับทุกสิ่งทุกอย่างเลย ทั้ง source code แล้วก็ binary code นะครับ แต่เราสนใจที่ตัวนี้นะครับ สนใจที่ตัวที่ รันได้นะครับ ติดตั้งได้ ก็ไปดาวน์โหลดมานะครับ Windows สิบ CMake Release นะครับ GraphViz Install แล้วก็รุ่นนะครับ อาจจะเลือกรุ่นที่ล่าสุดนิดนึง แล้วก็มีเวอร์ชัน Win หกสิบสี่ หรือ Win สามสิบสอง ก็แล้วแต่เครื่องของเรานะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดเสร็จก็มาติดตั้งที่บนเครื่องนะครับ ติดตั้งเสร็จนะครับ เราก็ลองแก้ไขไฟล์ .puml แล้วก็ลอง render ดูใหม่นะครับ จะพบว่ามันจะ render เร็วขึ้นมาก นะครับ เพราะว่า ตัว PlantUML เนี่ยจะได้ไม่ต้องส่งอะไรครับ ไม่ต้องส่ง .gv ที่เขาสร้างเนี่ยไปที่อินเทอร์เน็ตแล้ว เขาจะส่งไปยัง Graph Visual Graph Visualization เนี่ยใน ในเครื่องของเราเลยนะครับ โอเคนะครับอันนี้เป็นแค่คำแนะนำนะครับยังไม่ได้ทำให้ดูเพราะว่า คิดว่าทุกคนก็สามารถไปติดตั้งได้โดยไม่ยากนะครับ ไม่ยากแล้วก็ ทำแล้วก็จะเห็นผลจริงๆนะครับ ซึ่ง editor ของการทดสอบตรงนี้นะครับ เราก็ยังสามารถใช้ Visual Studio Code ได้เหมือนเดิมนะครับ ใช้ Visual Studio Code ได้เหมือนเดิม ทีนี้ผมลองสาธิตให้ดูนิดหนึ่งนะครับ หา PlantUML jar ก่อนไปตั้งไว้ที่ไหนนะครับ น่าจะเป็น Drive C แล้วก็ดาวน์โหลดนะครับ ขอเวลานิดนึงนะ หาไม่เจอละ แต่ย้ายไปไว้ที่อื่นแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากเป็น ภาระของทุกท่านแล้วกันนะครับ ไปลอง อติดตั้งแล้วก็ทดสอบดูนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้นะครับก็คง ขอจบไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ